เลี้ยงลูกสามภาษากับมาม่าเจนนิเฟอร์ก็กลับมาอีกแล้วนะคะ วันนี้เฟอร์มีหนังสือดีๆมาฝากค่ะ
Alright, alright, alright.
หนังสือที่ว่านะคะเป็นหนังสือภาษาอังกฤษค่ะ ชื่อว่า Where is Mr. Lion? หรือคุณสิงโตอยู่ที่ไหน คุณพ่อคุณแม่สามารถอ่านให้ลูกฟังเป็นทั้งภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษได้นะคะ แล้วแต่ค่ะ ถ้าคุณพ่อคุณแม่ที่อยู่เมืองไทยนะคะ อ่านเป็นภาษาอังกฤษให้ลูกได้นะคะ เพราะว่าภาษาอังกฤษในหนังสือเนี่ยค่อนข้างจะเป็นภาษาอังกฤษศัพท์คำง่าย ๆนะคะ ที่ลูกจะเข้าใจได้ แล้วส่วนคุณพ่อคุณแม่ที่อยู่ต่างประเทศนะคะ หากมีหนังสือเล่มนี้แล้วเนี่ย ลองอ่านเป็นภาษาไทยให้ลูกฟังดูนะคะ ข้างในเนี่ยก็จะมีเป็น flap card นะคะ ให้ลูกเนี่ย interact ได้ ให้เขาเปิดได้ปิดได้ เป็นอย่างนี้นะคะ แล้วศัพท์ที่เขาใช้เนี่ยก็เป็นศัพท์ง่ายๆนะคะ Where is สมมุติว่าเป็นตัวนี้แล้วกันนะคะ Where is Mrs. Elephant? Here she is. ก็คุณช้างอยู่ที่ไหนนะคะ คุณช้างอยู่ที่นี่ แล้วเดี๋ยวลองไปดูกันนะคะว่าน้องอายากับน้องดาราเนี่ย จะชอบหนังสือเล่มนี้มากแค่ไหน แล้วก็มี reaction หรือมีปฏิกิริยากับหนังสือเล่มนี้เหมือนกันหรือเปล่า ไปดูกันเลยค่ะ Where is Mr. Lion? Where is Mrs. Giraffe? Ta-da! Here she is! Where is Mr. Crocodile? Ta-da! Here he is! Where is Mrs. Elephant? Where is Mrs. Elephant, Dada? Where is she? Where is she? Ta-da! Here she is! Where is Mr. Lion? Where is Mr. Here he is! Ta-da! Where is Dada? Ta-da! Hello! Yes! That is you! In the mirror, that is you! ไหน คุณจีราฟอยู่ไหนคะ โอ้ คุณจีราฟอยู่นี่ ว้าว คุณสิงโตอยู่ไหนคะ โอ้ คุณสิงโตอยู่นี่ เก่งมาก แล้วอายะอยู่ไหนคะ โอ้โห อายะอยู่นี่ ต้องก้มขนาดนั้นเลยเหรอลูก <laughs> ฮัลโหลโอ้ต้องดูตัวเองใกล้ขนาดนี้เลยเหรออายะ <laughs> หัวเราะพอแล้วลูก <laughs> พอแล้วอายะ หลายรอบแล้วลูก พอแล้วค่ะ คุณพ่อคุณแม่คนไหนนะคะ ที่มีหนังสือเล่มนี้อยู่ที่บ้านเหมือนกันนะคะ อยากจะรู้เหมือนกันค่ะว่า พอถึงหน้าสุดท้าย จะเอาหน้าไปติดกับกระจกเหมือนน้องดารากับน้องอายะหรือเปล่าเอ่ย คราวหน้าถ้าเฟิร์นมีหนังสือดีๆ จะเอามาฝากนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะ จะได้เป็นแรงบันดาลใจให้กับคุณพ่อคุณแม่ท่านอื่นด้วยค่ะ เด็กไทยต้องเก่งไกลไปทั่วโลกนะคะ ส่วนคราวนี้ต้องลาไปก่อนค่ะ เดี๋ยวไว้พบกันใหม่คราวหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ